ส่งงานครับ แจ๊ส GK เกียร์ธรรมดานะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะจูนของหลังใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 ครับ ก็คันนี้ล้อ 15 มีท่อนะฮะ ท่อซิ่งนะครับ ก็ จัดการให้เรียบร้อยนะฮะปลดลิ้นหลีปลดอะไรให้ครบหมดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเกียร์ธรรมดา วิ่งกันยังไงนะฮะ GK เกียร์ธรรมดานะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแมนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed test นะฮะ GK เกียร์ธรรมดานะครับ น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ล้อ 15 มีท่อนะฮะ ลืมปิด traction โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ